ผมก็สงสัยมาสักพักแล้วว่าทำไม Pumpkin มันมีแบตมาสองรุ่น ซึ่งหน้าตาขามันอาจจะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันคนละแบบแล้วก็ใช้ที่ชาร์จร่วมกันไม่ได้ด้วยนะ เบื้องต้นนี่ผมก็เห็นมีชิปเหลืองกับไม่มีนะ เดี๋ยวมาถามพี่เขาดีกว่า
ครับผม
ย่น
ครับ
มันต่างกันยังไงอะคราวนี้
ต้องบอกต้องบอกว่าเอ่อตัว X เนี่ยนะครับทำมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานนะครับ โดยที่เอ่อผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องการการเอ่อระบบในการควบคุมเยอะมาก
อ่า
อ่าทำให้ราคามันย่อมเยาลงนะครับเซลล์แบตเตอรี่ไม่ต่างกันเลย เราใช้แบตเตอรี่มาตรฐานเดียวกันคือแบตเตอรี่มาตรฐาน
อ๋อ
สิบสี่ เหมือนกันนะครับนะมีระบบป้องกัน safety นะครับแล้วก็ระบบตัดการทำงานด้วยฟิวส์เหมือนกัน แต่การควบคุมในการทำงานจะไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่าถ้าเป็น P ยี่สิบ ที่เขาบอกว่า power share นะนะครับตัวเนี้ยของ Pumpkin เนี่ยนะครับจะมีชิปอัจฉริยะที่เขาเรียกว่า Integrated Chip เป็นตัวส่งจ่ายนะครับนะคำสั่งและควบคุมการใช้งานระบบต่างๆนะครับที่แบตเตอรี่ตัวนี้ควบคุมได้เช่นอะไรระบบ overheat
อ่า
อ่า overcharge
อ่า
และ overload ในการทำงานนะครับแล้วก็จะมีขาที่สามเนี่ยเป็นสื่อให้กับเครื่องมือต้องบอกว่าเครื่องมือ Pumpkin เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีขา
มันจะมีชิป
นี่จะมีขาที่สามตัวนี้
ใช่ไหม อ่า
อ่าซึ่งชิปอัจฉริยะที่เรียก Integrated Chip เนี่ยก็จะมีสื่อถึงขาที่สามได้หมายความว่าการใช้งานจะเขาเรียกว่าเอ่อจะใช้งานได้ควบคุมทุกประเภทการใช้งานเลยสองคือให้ประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงสุดในการใช้งานสามคือช่วยถนอมบำรุงรักษานะครับและป้องกันความปลอดภัยในการใช้งานของแบตเตอรี่
อ่ะเอาง่ายๆถ้าแบบแบบตัวเดิมเนี่ยมันสามารถคุยกันกับเครื่องมือ
กับเครื่องได้
มันคุยกับเครื่องมือได้มันก็เลยรู้ว่าฉันจะจ่ายไฟมากไฟน้อย
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมอ่ะแล้วตัวใหม่อันนี้อันนี้มันดีอยู่แล้วแล้วทำตัวใหม่ทำไมอ่ะ
ตัวใหม่เนี่ย อันนี้มันดีอยู่แล้ว ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกถึงเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับมันตอบโจทย์การใช้งานนะครับของคนที่แบบว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องมีการระบบควบคุมเยอะ
อ่า อ่า
อ่าแต่ยังต้องคงเรื่องความปลอดภัยเรื่องคุณภาพของเซลล์เรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานซึ่งตัวใหม่เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับจากการใช้ชิปมาใช้
อ่า
ไอ ซี ควบคุมผ่าน MOSFET ในการใช้งาน
อ่า
อ่าซึ่งการควบคุมผ่าน MOSFET นะครับนะมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า MOSFET ตัวไหนเสียก็สามารถเปลี่ยนมาตัว MOSFET ตัวนั้นได้
อืม
ในการใช้งานสองคือราคามันจะถูกลงมา
อ๋อถูกลง
ราคาถูกลงมา
อ่าในห้าแอมป์เท่ากันนี้ต่างกันสักกี่บาทกี่ร้อยกี่
สั่งต่างกันสักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
เอายี่สิบลดลงค่าเฉลี่ยลดลงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อก้อน
ใช่ลดลง ลดลงประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
แล้วมันใช้ที่ชาร์จด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องสังเกตตรงนี้สังเกตตรงชิปตัวสีเหลืองนี้
เพราะว่า อ่า
อันนี้จะเป็นชิปที่ใช้อ่านค่ากับตัวที่ชาร์จเนื่องด้วยแบต P เนี่ยเวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันจะมีระบบการถ่ายเทเซลล์เขาเรียกว่า balance เซลล์นะครับเพื่อให้เซลล์เนี่ยที่อยู่คาในแบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงมาให้เท่ากัน
อ่า ไปพร้อมๆกัน
แล้วก็มาชาร์จดันให้ขึ้นเท่ากัน
ชาร์จพร้อมๆกันอ๋อ
ทำให้ตัวเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพที่เต็มกำลังทุกก้อน
อ่า
และถนอมอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วย
แต่ตัวนี้ไม่มี
ตัวนี้ไม่มี
ก็คืออันนี้คือมาตรฐานตลาดทั่วไป
มาตรฐานตลาดทั่วไปแต่ยังคงคุณภาพของเซลล์
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เรื่องราคาแล้วก็เรื่องของเซลล์ที่ยังแบบแบบ
ใช่ครับ คุณภาพมาตรฐานเดิมสิบสี่
มาตรฐานเดิมของเดิม อ่าแล้วเปลี่ยนวิธีการชาร์จนิดหน่อยก็เลยเพื่อราคาก็เลยลง
อ่า ลงมาแต่การรับประกันเรารับประกันเหมือนเดิมหนึ่งปีเต็ม
อ่า เหมือนเดิม โอเค
อ่า
อ๋อก็ยังน่าใช้แหละไม่ใช่ว่ามาลดคุณภาพอะไรไม่ใช่
น่าใช้ครับ ไม่ไม่ใช่
แบบตัวนี้ก็ยังน่าใช้เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเอ่อมาเป็นหกแอมป์แล้วก็แปดแอมป์ด้วย
แล้วก็ อ่าอ่า
สำหรับเครื่องมืองานหนักที่ต้องใช้อายุการใช้เวลาในชั่วโมงการทำงานที่สูงใช้กระแสที่สูงด้วย
อ่า ก็แสดงว่าตัวนี้ก็ยังแรงเหมือนเดิม
แรงเหมือนเดิมครับ
ใช้ได้งานเหมือนเดิมแน่นอนอ่านี่น่าสนใจเดี๋ยวผมคงต้องจับตัวนี้ไปด้วยวันนี้นะครับ
เหมือนเดิมครับเออ